โทมัส มอร์ ผู้ยืนหยัดในอุดมการณ์แม้เมื่อโลกพร้อมประนีประนอม สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปในยุคเรเนซองส์ของอังกฤษ เพื่อพบกับบุคคลผู้มีชีวิตที่น่าทึ่งและเป็นแรงบันดาลใจ นั่นคือเซอร์โทมัส มอร์ เกิดในปีคศ 1478 ในกรุงลอนดอน ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง บิดาของเขาเป็นทนายความและผู้พิพากษาจึงไม่น่าแปลกใจที่มอร์จะได้รับการศึกษาอย่างดีและถูกส่งไปเรียนกฎหมายตามรอยบิดา สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะมีพื้นฐานครอบครัวที่มั่นคง แต่ชีวิตของเขากลับเต็มไปด้วยความท้าทายและการต่อสู้ที่สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์อย่างไม่มีใครเทียบได้ ในวัยหนุ่มมอร์ไม่เพียงสนใจกฎหมาย แต่ยังหลงใหลในวรรณกรรมปรัชญาและศาสนา เขาเป็นผู้ที่มีความรู้รอบด้านสามารถพูดได้หลายภาษาและมีมิตรภาพกับปัญญาชนคนสำคัญในยุคนั้น ความสำเร็จของโทมัส มอร์มีมากมาย เขาเป็นทั้งทนายความที่มีชื่อเสียง สมาชิกรัฐสภา เอกอัครราชทูต และสุดท้ายได้รับการแต่งตั้งเป็นลอร์ดชานเซลเลอร์ของอังกฤษ ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองรองจากกษัตริย์ในสมัยนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตของมอร์เป็นแรงบันดาลใจคือการตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงวิกฤตของชีวิต เมื่อพระเจ้าเฮนรีที่ 8 ต้องการให้เขาสนับสนุนการแยกตัวของคริสตจักรอังกฤษจากโรมันคาทอลิก เพื่อที่กษัตริย์จะสามารถหย่าร้างและแต่งงานใหม่ได้ มอร์ปฏิเสธที่จะลงนามรับรองแม้รู้ดีว่านั่นหมายถึงการสูญเสียทุกอย่าง บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากชีวิตของโทมัส มอร์มีมากมาย ประการแรก จงยืนหยัดในหลักการของคุณ แม้ต้องแลกด้วยราคาแพง เมื่อมอร์ปฏิเสธที่จะสนับสนุนการกระทำที่เขาเชื่อว่าขัดต่อหลักการตนเอง เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏและถูกประหารชีวิตในปี 1535 ก่อนที่จะถูกนำตัวไปประหาร มอร์กล่าวว่า ข้าเป็นผู้รับใช้ที่ดีของกษัตริย์ แต่พระเจ้ามาก่อน แสดงให้เห็นว่าความซื่อสัตย์ต่อความเชื่อของตนสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวหรือแม้แต่ชีวิต ประการที่ 2 ความสำเร็จที่แท้จริงวัดจากคุณธรรม ไม่ใช่ตำแหน่งหรือทรัพย์สิน มอร์เคยเขียนในหนังสือยูโทเปียของเขาว่า สังคมในอุดมคติคือสังคมที่ปราศจากความโลภและการแสวงหาอำนาจ ในชีวิตจริง เขาพิสูจน์ความเชื่อนี้โดยปฏิเสธที่จะประนีประนอมกับสิ่งที่เขาเชื่อว่าผิด แม้จะหมายถึงการสละตำแหน่งและความมั่งคั่งทั้งหมด ประการที่ 3 การศึกษาและการพัฒนาตนเองคือรากฐานของชีวิตที่มีคุณค่า มอร์ให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างมาก ไม่เพียงสำหรับตัวเอง แต่ยังสำหรับลูกสาวของเขาด้วยซึ่งผิดไปจากบรรทัดฐานของสังคมในสมัยนั้น เขาเชื่อว่าการศึกษาที่ดีไม่ได้จำกัดเพียงการเรียนรู้วิชาการ แต่รวมถึงการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมด้วย ประการที่ 4 ความสมดุลระหว่างความจริงจังและอารมณ์ขัน แม้จะเผชิญกับสถานการณ์ร้ายแรง แต่มอร์ไม่เคยสูญเสียอารมณ์ขัน มีเรื่องเล่าว่า ก่อนถูกประหาร เขายังพูดติดตลกกับเพชฌฆาต นี่แสดงให้เห็นถึงปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้งว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด เรายังสามารถรักษาจิตวิญญาณและมองเห็นแง่บวกได้ ประการที่ 5 มองไกลเกินกว่าสมัยของตน ในงานเขียนยูโทเปีย มอร์ได้นำเสนอแนวคิดที่ล้ำสมัยหลายประการ เช่นการดูแลสุขภาพถ้วนหน้า การศึกษาสำหรับทุกคน และความเท่าเทียมทางสังคม ซึ่งเป็นแนวคิดที่เพิ่งจะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในศตวรรษที่ 20 มรดกของโทมัสมอร์ยังคงมีชีวิตอยู่ผ่านงานเขียนและแบบอย่างชีวิตของเขา เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญโดยคริสตจักรคาทอลิกในปี 1935 และได้รับการยกย่องจากผู้คนหลากหลายความเชื่อในฐานะสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์ ในโลกปัจจุบันที่มักจะให้คุณค่ากับความสำเร็จภายนอกและการรีบเร่ง ชีวิตของโทมัสมอร์เตือนใจเราว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือความซื่อสัตย์ต่อตนเองและหลักการที่เราเชื่อมั่น แม้จะหมายถึงการเดินสวนทางกับกระแสหลักหรือสละผลประโยชน์ส่วนตัว ความกล้าหาญในการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ในขณะที่ยังรักษาความถ่อมตนและความเมตตา คือมรดกที่แท้จริงของโทมัสมอร์ และเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนสร้างชีวิตที่มีความหมายและคุณค่าอย่างแท้จริง จงเป็นคนที่คุณอยากให้ผู้อื่นเห็นว่าคุณเป็น เพราะคุณไม่สามารถซ่อนความจริงของตัวเองได้ตลอดไป